อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้ จัดสาวถ้ำนะผมไม่ได้ตามกลุ่มเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมมาก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กลุ่มไม่ได้ถึงกับ 100% อันนี้ผมบอกตลอดครับผมนะ มีการพูดคุยนะมีเกมไหนมาเกมไหนแจกก็ จะเอามา ลงในนี้ครับผมบางทีก็ตามไม่ได้ก็มีนะอันนี้ มันอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ถึงกับ 100% เนาะอันนี้มันเป็นรอบเช้าครับผมมา ผมเล่นตอนเย็นนะ ก็ไม่เป็นไรจะตามหรือไม่ตามเดี๋ยว ค่อยว่ากันรอบนี้ขอไม่ตาม แค่นั้นเอง เอาเป็นว่าแค่นี้สำหรับกลุ่มพี่ๆคนไหนเนาะที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะ น้องถ้ำนะทุนมา500ช่วงนี้เย็นๆขอ500แล้วกันขอไปเบ็ด8ครับผมเบาๆซิงคูล่า จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรนะผมไม่ได้ มาแบบหวังเยอะอะไร ขอแค่ไม่ตายแล้วก็ขอแค่ให้เรารอดแค่นั้นเอง วันนี้จัดช้าหน่อยนะ วันนี้จัดช้าหน่อย เห็นมาจองหนึ่งแบบคนเล่นเยอะมาก ตามแล้วก็ได้แบบบวกๆนะหลักพันบวกเลยทั้งนั้น สวยครับ โอเค10ครับ เอาว่ะ สวยครับ10ดีครับยังไง วายเชื่อม อุ้ยมาสิ120จัดเลยไหม285จะมีโอกาสเข้าฟรีหรือเปล่าหรือเราต้องซื้อเองนะ สวยครับ อุ้ย น็อตน้ำเงินนะ โอ้โห10มา ได้อยู่ครับ โอ้โห น่าสวยอยู่ การเล่นแบบนี้มันต้องทำใจแหละ ต้องใช้เวลาผม แล้วก็ บางครั้งผมก็มีแบบ จังหวะแบบว่า ปรับเบ็ดสูงนะ บางทีก็เริ่มเบ็ดสูงตั้งแต่แรกเลย ช่วงนี้เบาๆ สวยครับ 10K โอ้โห ยังไง อือหือ ได้อยู่หน้าม่วงครับ อื้อหือมาเชื่อม ยังไม่มีวี่แววที่ จะมีการเข้าฟรีให้เลยนะ <laughs> เราต้องอยู่ในระยะทำใจ ได้เรื่อยๆนะตอนนี้ เพราะว่าเบ็ดไม่ได้สูงมาก สวยครับ ใจมา เอ้ย อื้อหือ ไปครับ ไม้แรกเลย รอก็น่าจะเข้ายากอยู่ ผมว่า ซื้อเลย 400 ครับผม มา เบ็ด8เริ่มเลยครับผม อือหือ ผักเขียว ยังไง สวยครับ เคไหม เคได้ ยังไง เอ้ย อื้อหือ ยังไงครับท่าน ผักเขียว น็อตน้ำเงิน เฮ้ย เกือบ ลงผิดช่องไปหน่อยนะ น็อตน้ำเงินนะ โอเค ไม่คุ้มทุนนะ <laughs> ขาดทุนนะผมไม้แรก 232 บาท สวยครับ โอ้โห อุ้ย มาหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ยากว่ะ เคยังได้ สวยครับ อือหือ ค่อนข้างเงียบเลยไปทางแบบเงียบ คิวมา โอ้โห สวยครับ อือหือ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ <laughs> แลดูเงียบปาด คอมโบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ยังแบบ พอได้เรื่อยๆ สวย อีกตัวหนึ่งนะ เข้าฟรีครับผมมา อุ้ย สวยครับ จัดมา ปีแรกแห่งการเข้าให้ <laughs> ลุ้นว่าผมจะคุ้มทุนไหม คุ้มแบบ คุ้มไหม แค่นั้น 10ครับ เจมา เคครับ มาดิสวย เฮ้ย เคสวย อุ้ย 300 โอ้โห มันไม่มีคอมโบอ่ะ คอมโบดีๆไม่เจอครับผมมา โอ้โห 463 ได้อยู่ ขึ้นเบ็ด10เลยแล้วกัน อุ้ย สวยครับ หน้าทอง เจได้อยู่ สวย ยังไง หน้าอย่างสวย โอ้โห เฮ้ย 10ครับ มาครับ หน้าแดง วายเชื่อม เต็มเม็ด แตกนอก ดีครับ ยังไง K10 K10 1,000นะ30 บาทอันนี้เบ็ด10แตกนอกคูณ6คูณ5คูณ6นี่แหละ อ่ะขอไปอีกเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่า ไม่ต่ำกว่า1,500นะ กำไร1,000พอ ถ้าไปมากกว่านี้ผมว่า ก็คงดูดอุ้ย ฟรีเกมครับ ฟรีเกมนะ1ตัวขอ เอาวะ ล่วงไม่ล่วง เกินต้าน มันเริ่มไม่มาละ <laughs> มาจะมาแบบโบ๊ะเดียวจริงๆนะแล้วก็ จะหายเลย เจครับหน้าม่วง วายเชื่อม เฮ้ย โอเค น่าจะไม่มาแล้วแหละเพื่อนๆผมว่า โอ้ยสวย ดีครับยังไงคอมโบ โอ้โหฟรีเกมนะเข้า3เอาวะ อีก1ตัวขอครับ จะไปแล้วจะพอแล้วจริงๆเอ้ยเอ้ย อ่ะ 1,500 ทุนมา500กำไร1,000แค่นี้จบเจ้าครับผมมา ก็ ผมบอกแล้วว่า ไม่ได้ตามกลุ่มนะได้แค่นี้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องแตกเยอะจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรบอกตลอดบอกเสมอผมนะ โอเคสำหรับรอบนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยในรอบนี้ครับสวัสดีครับ